สวัสดีครับ CoachJackyFX.com นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อเกี่ยวกับการใช้งาน UnicornPanel นะครับ UnicornPanel นะครับได้ถูกออกแบบให้มีระบบการจัดการที่เรียกว่า Tailing Stop นะฮะ หลักการของ Tailing Stop เนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานได้ใน เอ็ม ที โฟร์ ที่เป็น พี ซี หรือโน้ตบุ๊กเท่านั้นนะครับ ในมือถือเนี่ยไม่สามารถจัดการออเดอร์ ในมือถือได้นอกจาก เอ็ม ที ไฟว์ นะฮะ ทีนี้เวลาที่เราจะทำการ Tailing Stop เนี่ยเราต้องเราต้องออกออเดอร์ก่อน ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ buy limit sell limit buy stop sell stop หรือออกออเดอร์ buy sell ที่อยู่หน้าจอนะฮะ หลักการของ Tailing Stop ก็คือเวลาที่คุณออกออเดอร์ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราตั้ง Tailing Stop ไว้ ในกรณีที่กราฟไปถูกทาง เวลาที่กราฟไปถูกทาง สมมุติว่าเราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย จุด หนึ่งร้อย จุดเนี่ยกราฟยกตัวขึ้นไป หนึ่งร้อย จุดในฝั่ง buy นะครับ ทีนี้พอพอเราได้กำไร หนึ่งร้อย จุดปุ๊บเนี่ย เขาจะมีระบบ เอส แอล นะครับ หรือ stop loss แบบกันทุน ซึ่งระบบ เอส แอล หรือ stop loss แบบกันทุนเนี่ยเขาจะทำได้ก็ต่อเมื่อ ออเดอร์ของเราเนี่ยเป็นเป็นผลประกอบการเป็นบวกหรือเป็นกำไรแล้วนะครับ ถึงจะถึงจะสามารถที่จะเป็น เอส แอล กันทุน แต่ระบบ Trailing Stop ของ เอ็ม ที โฟร์ เนี่ยเขาจะไป จัดการนะครับ ในการกันทุนให้เราโดยอัตโนมัติ ซึ่งระบบ Trailing ตรงนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการ ช่วยเหลือเทรดเดอร์ในการทำกำไร แต่ในระบบของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เวลาที่เราจะ Trailing Stop กัน เราต้องออกออเดอร์แล้ว เราต้องไปจัดการออเดอร์ในแต่ละออเดอร์ให้ให้ก็คือเขาจะต้องจัดการทีละออเดอร์นะครับ เช่น สมมติว่าเราออกออเดอร์ออเดอร์ buy ออเดอร์ buy ออกมาเรียบร้อย ให้เราคลิกขวาตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปที่การจัดการก็คือ trailing stop นะครับ แล้วก็ไปตั้งค่า เราสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ ยี่สิบ จุดตั้งแต่สิบ จุดนี่คือคือค่าที่เขาให้ให้ให้เรามา แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากตั้งเป็น หนึ่งร้อย เราก็กดนะครับ custom แล้วเราก็กดเปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ ก็คือกดโอเค ออเดอร์นี้ถ้าเกิดว่าเขายกตัวขึ้นไปนะครับ เกิน หนึ่งร้อย จุด จะมีเส้น เอส แอล กันทุนวิ่งตามนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการการขาดทุนของออเดอร์ไม้นี้ อันนี้คือลักษณะของเมื่อเราออกออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้ว หรือเรากด เรากด buy limit buy stop นะครับ ทำ pending order ไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถคลิกขวาแล้วก็ไปตั้ง trailing ของออเดอร์นั้นๆ ทีละออเดอร์นะครับ หนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ หรือเราออกออเดอร์ buy limit ไว้ข้างล่างออเดอร์แบบนี้ครับ แล้วเราก็ไปจัดการออเดอร์ของเรา เราทำ buy limit ไว้ตรงนี้ ก็ไปจัดการทีละออเดอร์ อ่า ทีนี้ UnicornPanel เนี่ยเราจะสามารถช่วยเหลือเทรดเดอร์ในการจัดการออเดอร์ได้อย่างไรบ้างนะฮะ ในระบบของ Trailing Stop ของ UnicornPanel เนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปตั้งค่าออเดอร์ทั้งหมดทีละออเดอร์นะครับ ซึ่งระบบการจัดการของ T order ตรงนี้ T order ตรงนี้นะครับ ก็คือเขาจะจัดการสกรีนหาออเดอร์ที่เป็นผลประกอบการเป็นกำไรนะฮะ ถ้าเราตั้ง T order ไว้ที่ หนึ่งร้อย จุด หนึ่งร้อย จุดก็คือกราฟยกตัวขึ้นไป เรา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  buy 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 มาใช่ไหมครับ แล้วราคายกตัวขึ้นไปนะครับ ในออเดอร์นี้ปุ๊บเนี่ย เส้น trailing ก็จะขึ้นมาเพื่อกันกำไรให้เรานะครับ เป็นการกันกำไรให้เรา แล้วก็ถ้าขึ้นไปไม้ที่สองแล้วกำไรนะครับ เขาก็จะกันกำไรให้เราเช่นเดียวกันนะฮะเราไปดูในใน เอ็ม พี โฟร์ ของเราก่อนนะครับว่าตัว Unicorn เนี่ยมันสามารถช่วยเราได้อย่างไร ก็คือ ถ้าเราไปกำหนด trailing stop ตัวนี้นะ นะครับ แล้วผมไปกำหนดที่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย จุดนะครับ อันนี้ผมกำหนดเป็น หนึ่งร้อย จุด แสดงว่าถ้าราคาไป ถูกทาง หนึ่งร้อย จุด เราจะให้เขากันทุนที่ เท่าไหร่ สมมติว่าผมให้กันทุนไว้ที่ สิบห้า จุด แล้วก็นะครับ แล้วก็วิ่งเป็นเส้น trailing ตามไป ตัวนี้เขาก็จะทำงานเป็นลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ กราฟวิ่งแล้วนะครับ สมมติว่านะครับเราออกออเดอร์ buy แล้วกราฟวิ่งขึ้นครับ ถ้ากราฟวิ่งขึ้นระบบ trailing จะทำงานเมื่อเรากดตรงนี้เป็น enable นะครับ ถ้าเป็น disable เนี่ยจะไม่ทำงานนะ เห็นไหมครับ ระบบ trailing เขาจะทำงานนะครับ ถ้าเป็นฝั่ง buy นะ ถ้าเป็นฝั่ง buy จะมีเส้นสีเหลืองๆ เป็นเส้นปะนะครับ เป็นเส้นปะตรงนี้ นะครับ เพื่อกัน กันทุนของเราไม้ buy ไม้นี้นะครับ อันนี้ก็คือ pending order ฝั่ง buy ครับ จะเป็นเส้นปะครับ อ่า ลงมาก็ชนเก็บออเดอร์ไปนะครับ ตอนนี้เราเก็บออเดอร์ไป ตอนนี้เราเก็บออเดอร์ไปแล้วหลายออเดอร์แล้วนะครับ อ่า สมมติเรา sell นะฮะ หนึ่งร้อย จุดนะครับ หนึ่งร้อย จุด ถ้าเราอยากปรับเป็น สองร้อย จุด เห็น ไวไปนะครับ อ่า แก้ไม้ไปแล้วนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ฝั่ง sell ก็จะมากันทุนให้ออเดอร์ฝั่ง sell นะครับ นี่คือกำไร แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น เป็นกำไรของสองไม้นะครับ ทีนี้ พอเรากำหนดค่าของ trailing ในแต่ละไม้เนี่ย เขาจะมีเส้นปะมากันทุนให้เรานะครับ ฝั่ง buy แล้วก็ฝั่ง sell ทีนี้เรามาดูกันนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ย เราเรียกว่า trailing trailing all นะครับ เส้นออเดอร์ของแต่ละเส้นเขาจะมีการกันทุนใช่ไหมครับ ถ้าเป็นฝั่ง buy จะเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นฝั่ง sell จะเป็นสีแดงนะ เป็นเส้นปะของแต่ละออเดอร์ ทีนี้พอผลรวม เหมือนกับ ที พี order ครับ เมื่อผลรวมรวมกันแล้ว แล้วได้กำไร นะครับ ได้กำไร ระบบ UnicornPanel เขาจะคำนวณจุดคุ้มทุนก่อน และเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะบวกกำไรไปอีกประมาณเท่าไหร่ที่เรากำหนดไปนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อย จุด ก็คือ หนึ่งร้อย จุด เขาก็จะมีเปลี่ยนจาก trailing trailing ฝั่งฝั่งแต่ละไม้ที่เป็นเส้นปะ เขาจะกลายเป็นเส้นสี ทึบนะครับ ก็ถ้าเหลืองก็เหลืองทึบ ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นแดงทึบ Trailing All เขาก็จะไปทำงานแทนนะครับ เปลี่ยนจาก Trailing Order ถ้าเกิดว่ากราฟย่อลงมาชน นะครับ ออเดอร์ที่หนึ่งได้กำไร ออเดอร์ที่สองได้กำไร ออเดอร์ที่สามครับ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ไม่ได้กำไรนะครับ แต่ผลรวมเป็นกำไร เขาก็จะมากันทุนให้สำหรับภาพของของ Trailing ผลรวมนะครับ ซึ่งระบบนี้ เอ็ม ที โฟร์ ไม่มีนะครับ แต่ UnicornPanel ของเราอ่ะมีให้ทุกท่านได้ใช้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างกราฟตัวนี้ครับ ในแต่ละกราฟเวลาที่เขามีการกันทุนของแต่ละไม้ เขาจะกลายเป็นเส้นประสีแดงใช่ไหมครับ แต่พอสองออเดอร์นี้เป็นกำไรครับ บวกจุดกำไร ห้าร้อย จุด แสดงว่าจุดนี้ที่เป็น trailing ตรงนี้ครับ เขาก็จะกันทุนให้ ห้าร้อย จุดของออเดอร์ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือ trailing all ก็จะทำงานต่อ ต่อจาก trailing order นะครับ trailing all ก็จะมาเข้าเข้ามาทำงานต่อ เพราะนั้นเราไปดูผลรวมกันต่อนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ายังไม่ลากลงไปนะครับ เส้น trailing ก็ยังอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเกิดว่ากราฟกระชากลงไป อ่ะ อันนี้ก็ถ้าขึ้นไปแล้วยังเป็นผลประกอบการติดลบเส้น trailing all เขาจะหายไปทันทีนะครับ อ่า เรามาดูกัน นะครับ อันนี้ก็คือ เราไปดูช้าๆนะ อ่า แกนกันทุนไว้ละหนึ่งไม้ เห็นไหมครับ เส้น trailing ทำงานแล้วครับ หนึ่งไม้นะครับ เก็บออเดอร์ เปิดแก้ไม้ใหม่ เห็นไหมครับเขาก็จะแก้ไม้ตามระยะ distance ของเราไปเรื่อยๆนะครับ โดยเพียงแค่เราเปิดออเดอร์ไม้นำเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าไปผิดทาง distance กับ multiply เขาก็จะแก้ไม้ให้เราครับ แล้วก็ถ้าได้ผลประกอบการเป็นกำไรในแต่ละไม้ trailing ก็จะทำงานนะครับ อันนี้ trailing ที่ สองร้อย จุดนะ อ่า สองร้อย จุดครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าไม้ sell ชุดนี้ของเราจะเป็นยังไง นะครับ ก็ถ้ากราฟยกตัวขึ้นไปเขาก็จะแก้ไม้ให้ ต่อเนื่องนะครับ จริงๆ ตอนนี้นะครับ แนวโน้มฝั่ง buy จะได้เปรียบกว่านะครับ แต่ว่าเราอยากให้ UnicornPanel ของเรานะครับทำงานโชว์ทุกๆท่านว่า ตอนนี้ผลประกอบการของเราหลังจากที่เราใช้การแก้ไม้ไปแล้วเนี่ย เราจะมีการกลับเก็บ trailing ยังไง นอกเหนือจากการเก็บแบบ ที พี เราสามารถทำ ที พี ได้ไหมนะครับ ฝั่ง sell สมมติว่าเราอยากทำ ที พี ที่ หนึ่งพัน จุด เราก็ตั้งค่าได้นะครับ อันนี้คือระยะ หนึ่งพัน จุดที่เป็นผลประกอบการเป็นกำไรนะครับ เส้น trailing ทำงานนะครับ ยกตัวขึ้นไปปิดออเดอร์ ก็จะนี่ครับ เส้น trailing ลงมาทำงานแล้วครับ เห็นไหมระยะ หนึ่งร้อย จุดของแต่ละออเดอร์เขาก็จะวิ่งตามครับ ไม้บนกำไรมากขึ้นนะครับกำไร สาม เหรียญกว่าแล้วนะครับ ลงมาเห็นไหมครับ เขาก็จะลากลงมาครับ เจ็ดจุดเจ็ดจุดสองเก้า นะครับ เป็นผลกำไรของไม้รวม แต่ภาพรวมตอนนี้ยังติดลบอยู่นะครับ สาม เหรียญหกสิบแปดเซนต์ อ่ะโอเค ยกตัวขึ้นไปครับ เก็บสองไม้ไปก่อนครับอ่ายกตัวขึ้นไปเก็บสองไม้ไปก่อน แก้ไม้อีกนะครับ แก้ไม้อีก ใน ที พี เขาก็จะทำงานเหมือนเดิมครับ เห็นไหม ที พี เขาจะทำงานเหมือนเดิม นะครับ ลงมา อ่า trailing จากสีแดงครับ กลายเป็นเส้นประละ ถ้าเกิดว่า ราคาขึ้นไปชนไม้นี้ สองไม้นี้จะเก็บทันทีนะครับ อ่า เก็บไม้บนครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเขาลงมาทันที หนึ่งพัน จุดครับ ก็จะมาชน ที พี ไม้นี้ให้เราของเรานะครับ แต่ถ้ายกตัวขึ้นไปครับ เขาก็จะ แก้ไม้ให้เราต่อนะครับ เราสามารถที่จะวาง UnicornPanel ของเราเนี่ยไว้ใน วี พี เอส นะครับ เพื่อให้มันรันแล้วเราก็สามารถ ออกไม้นำในแต่ละฝั่งได้ครับ เราไปดูกันแก้ไม้ต่อครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการแก้ไม้นะครับ อันนี้ขึ้นไม้ไม้เยอะละ เราแก้ที่ หนึ่งพัน เราแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ ที พี ครับกำหนดลงมาแล้วนะ ที พี ตรงนี้ครับ ที พี ยกตัวขึ้นไป เพราะว่าเรามีการแก้ไม้ที่จาก ห้าร้อย เปลี่ยนเป็น หนึ่งพัน ครับ อ่ะ ที พี แก้เป็น หนึ่งร้อย จุด ที พี ยกตัวขึ้นไปครับ Trailing การแก้ไม้ก็แก้ไม้ไปนะครับ เคลียร์ออเดอร์เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่กราฟลงมาก็เก็บออเดอร์ไปหลายชุด ไปเหมือนกันนะครับ จาก หนึ่งพัน เหรียญตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เหรียญนะครับ เคลียร์ออเดอร์แล้วก็แก้ไม้ให้เราโดยอัตโนมัติ ในระบบของ UnicornDashboard นะครับ ก็คือการใช้งาน Trailing Stop เข้ามาช่วยในเรื่องของการเก็บออเดอร์ การกำไร ในแต่ละไม้ให้เราครับ แล้วก็มีการแก้ไม้จากระยะ distance แล้วก็ multiply นะครับ อันนี้ก็คือทำงานควบคู่กับ ที พี ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้ทำงานก็สามารถตั้งค่าเป็น เก้าสี่ ตัวได้เลย อันนี้ก็คือ ลักษณะของการทำงานควบคู่กันของระบบ UnicornPanel ครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกันไว้ด้วยครับ
สำหรับใครที่สนใจติดตามโค้ชแจ็คกี้นะครับ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ชแจ็คกี้เอฟเอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ทางช่องทาง YouTube ครับ โค้ชแจ็คกี้เอฟเอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ก็จะมีรายละเอียดให้ติดตามนะครับ ในลิงก์ต่างๆ ที่สามารถที่จะเข้าไปติดตามได้นะครับ ใน Facebook ครับ เทรด Forex ด้วยโปรแกรม UnicornDashboard by Coach Jacky นะครับ ก็ตามลิงก์นี้เลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ เข้ามาพูดคุยกันที่ช่องทางของ ไลน์ Open Chat นะครับ สามารถติดตามได้ที่ช่องทาง ไลน์ Open Chat ที่แสดงหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ โค้ชแจ็คกี้ เอฟ เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ รหัสเข้าสู่ห้องกลุ่มของเราก็คือ Unicorn แปด นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ